พระวจนะของพระองค์เป็นโคมสำหรับเท้าของข้าพระองค์ และเป็นความสว่างแก่มรรคาของข้าพระองค์ พันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่1เวียงพร้าวเลขที่206หมู่1ตำบลเวียงอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ ขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการ พระคำนำชีวิต โดยจะนำเสนอบทความหนุนใจและข้อคิดจากหนังสือพลังประจำวัน วันนี้เสนอเรื่อง ระวัง สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ รายการบทภาวนาธรรมพระคำนำชีวิตได้กลับมาพบกับคุณผู้ฟังอีกเช่นเคยนะครับ ขอพระพรขององค์พระผู้เป็นเจ้าดำรงอยู่กับท่านผู้ฟังทุกๆท่านที่ติดตามรับฟังรายการอยู่ในขณะนี้ที่ท่านมีความหิวกระหายร้อนรนกระตือรือร้นในการที่จะฟังพระวจนะธรรมของพระเจ้าฟังพระดำรัสฟังเสียงตรัสของพระเจ้าที่มาถึงท่านนะครับขอให้พระคำทุกตอนที่เราได้ยินได้ฟังนั้นได้ช่วยเปลี่ยนแปลงปรับปรุงวิถีชีวิตความคิดให้กับท่านนะครับอยากให้เราเป็นผู้ที่น่าซื่อใจคดฟังพระคำของพระเจ้าแล้วไม่ยอมให้พระคำเปลี่ยนแปลงชีวิตเราก็จะไม่ได้เกิดผลจะไม่ได้รับผลการเปลี่ยนแปลงใดๆเราจำเป็นที่จะต้องเปิดใจของเราในการฟังพระคำของพระเจ้า ซึ่งพระวจนะคำของพระเจ้าทุกตอนทุกบททุกข้อความนั้น จะมาถึงเราในรูปแบบที่แตกต่างกันไปเมื่อเราฟังแล้วบางครั้งเจ็บปวดมากเป็นเหมือนดาบเป็นเหมือนเข็ม ที่ทิ่มแทงหัวใจทิ่มแทงความรู้สึกของเราเราจะเหมือนกับรับไม่ได้ในความเจ็บปวดนั้นในพระคำของพระเจ้าบางบทบางตอนก็แล้วแต่นะครับเราจำเป็นที่จะต้องรับฟังและรับพระคำของพระเจ้านั้น หรือบางครั้งพระวจนะธรรมของพระเจ้าก็หอมหวานเหมือนน้ำผึ้งที่หยดจากรวง ดังที่ท่านกษัตริย์ดาวิดได้บรรยายเอาไว้นะครับก็เป็นสิ่งที่ดีสำหรับเราในบางครั้งบางคราและพระคำของพระเจ้าก็เป็นดังเช่นน้ำทิพย์ที่ชโลมจิตใจของเราความเกรี้ยวกราดความโมโหโกรธาความเครียดแค้น ที่ได้รับการชำระล้างชโลมด้วยพระวจนะพระดำรัสของพระเจ้าก็จะเปลี่ยนหัวใจของเราทั้งหลายเข้าสู่ความสงบและจิตใจที่ถ่อมสุภาพลงสันติสุขของพระเจ้าก็จะเติมเต็มชีวิตที่กำลังเดือดกำลังร้อนรุ่มที่กำลังจะระเบิดนั้นเมื่อได้รับพระคำของพระเจ้าเยียวยา ชโลมใจเราก็จะทำให้ใจเราสงบลงอยู่เฉพาะพระพักตร์ของพระเจ้าได้นี่คือฤทธิ์อำนาจแห่งพระคำของพระเจ้านะครับแม้ว่าชีวิตของเราบางครั้งก็อยากจะได้รับแต่ขนมหวานอยากจะได้รับแต่สิ่งที่ดีๆอ่อนหวานการเอาใจการปลอบโยนตลอดเวลา คุณผู้ฟังครับเมื่อเราเติบโตขึ้นเมื่อเราเป็นผู้ใหญ่โลกของความเป็นจริงไม่ได้งดงามแบบที่เราคิดใช่ไหมครับ ดังนั้นขอบคุณพระเจ้าเราจะต้องเรียนรู้ที่จะรับพระวจนธรรมของพระเจ้าที่ทิ่มแทงหัวใจของเราด้วยเราไม่จำเป็นเสมอไปที่จะรับพระคำของพระเจ้าที่หอมหวานปลอบโยนอบอุ่นและให้ความรักความเอ็นดูเราตลอดเวลานะครับบางครั้งเมื่อพระคำของพระเจ้าทิ่มแทงจิตใจของเราให้เราเปลี่ยนแปลงชีวิตพฤติกรรมของเรากลับใจใหม่ ตื่นขึ้นนะครับในการรับรู้ว่าทำไมเหตุใดที่พระคำของพระเจ้าทิ่มแทงใจของเราสะกิดใจของเราทั้งนี้เพราะว่าเรามีแผลนั่นเองนะครับแผลที่มีอยู่ในชีวิตหรืออาจจะเป็นเพียงรอยช้ำหรืออาจจะเป็นแผลร้ายเนื้อร้ายที่ยังไม่ได้มีอาการแสดงผลใดๆเกิดขึ้นเราเองไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่ามันฝังอยู่ในร่างกายฝังอยู่ในวิญญาณจิตฝังอยู่ในชีวิตของเราเมื่อพระคำของพระเจ้าไปแตะต้องถูกสิ่งเหล่านั้นมันก็จะมีความรู้สึกและมันก็จะสำแดงผลของมันออกมาต่อสู้กับพระคำของพระเจ้าขัดขืนกับพระคำของพระเจ้านั่นคือผมเปรียบเทียบเหมือนรากขมขื่นที่ ฝังอยู่ในชีวิตของเราอาจจะอยู่ที่นั่นนานมาแล้วหรืออาจจะเป็นธรรมชาติบาปเล็กๆน้อยๆที่เราคุ้นเคยกับมันแม้ว่าจะเป็นสิ่งที่ไม่ดีแต่เราก็อารุ่มอร่วยกับมันมานานพอดูเราก็เห็นไม่เป็นไรเล็กๆน้อยๆเก็บเอาไว้ก่อนไม่เป็นไรคงไม่เป็นไรมั้งไม่มีใครเห็นคงไม่เป็นไรมั้งเพราะว่ามันนานมาแล้วนี่ไม่มีใครพูดถึงเราไม่มีใครกล่าวถึงเรื่องนั้นเลยปล่อยมันไปก็โอเคอยู่แล้วเราก็แฮปปี้อยู่ชีวิตแบบนี้ก็ดีอยู่แล้วสุดท้ายเมื่อพระคำของพระเจ้ามาถึงว่านั่นเป็นความบาปเราก็ต้องยอมรับพระเจ้าว่าตามที่พระเจ้าตรัสในพระคำว่านั่นเป็นความบาปจริงๆแม้ว่าเราจะเห็นแบบอย่างหลายคนเขาก็ทำเหมือนเราใครๆเขาก็เป็นแบบนี้กันไม่เห็นเป็นไรเลยเราก็เอาบ้างก็น่าจะไม่เป็นไร ถามว่าไม่เป็นไรได้ไหมก็อยู่ที่จิตสำนึกผิดและชอบของเราเมื่อพระคำของพระเจ้าบอกว่าไม่มันก็คือไม่นั่นเองคุณผู้ฟังครับแต่เรามักจะแต่โดยธรรมชาติบาปของมนุษย์ทั่วไปนะครับคำว่าไม่ที่เราได้ยินจากพระเจ้าตรัสนั้นในพระคำของพระเจ้าบอกว่าวิถีชีวิตแบบนี้ไม่ดีไม่ได้ก็คือไม่แต่มนุษย์มักจะเอาไม่คำนั้นแหละมาเปลี่ยนมาคลุกเคล้าว่าไม่เป็นไรกระมังคงจะไม่เป็นไรมากมั้ง ไม่เป็นไรหน้าอะไรแบบนี้คุณผู้ฟังครับเพื่อที่จะลดความเข้มข้นความดีกรีของความผิด ลงมาว่าพอไปได้ให้มันเทาๆหน่อยเมื่อพระเจ้าบอกว่าเป็นสีขาวเราต้องขาว เมื่อพระเจ้าบอกว่ามันดำเราก็ต้องยอมรับว่านั่นดำเราต้องเปลี่ยนแปลงรับการชำระรับฤทธิ์อำนาจความรักของพระเจ้านี่เราจะต้องตื่นขึ้นมาอย่าไปเอาความคิดของโลกนี้ที่มาใส่ในความคิดของเราเหมือนกับชาวสมาเรียผู้หญิงคนนั้นที่พระเยซูได้พบอยู่ที่บ่อน้ำนั้นนะครับ เมื่อพระเยซูได้บอกนางว่าเจ้าไปตามสามีไปเรียกสามีของเจ้ามาที่นี่สิ หญิงชาวสมาเรียคนนั้นบอกว่าดิฉันไม่มีสามีเจ้าค่ะคุณผู้ฟังพระเยซูความจริงพระองค์รู้อย่างชัดเจนอยู่แล้วนะครับแต่หญิงคนนั้นบอกว่าไม่มีสามีเจ้าค่ะ พระเยซูบอกว่าถูกแล้วเจ้าไม่มีสามีเพราะว่าคนนี้เป็นคนที่ห้าแล้วก็ไม่ใช่สามีของเจ้าเจ้าพูดถูกต้องคุณผู้ฟังครับนี่คืออะไร อาจจะประทานโทษนะครับนอนกับผู้ชายมาตั้ง 5-6 คนก็ประทานโทษนะครับมีเพศสัมพันธ์เหมือนคู่ผัวตัวเมียกันอะไรแบบนี้แล้วบอกว่าไม่ใช่สามีคือความหมายมันไม่ใช่ หมายความว่าเรานอนด้วยกันอยู่ด้วยกันแล้วแล้วก็ไม่ได้อยู่ร่วมกันชายคาเรือนเดียวกันไม่ได้แต่งงานไม่ได้เป็นสามีภรรยาแบบนั้นจะถือว่าไม่เป็นสามีคงไม่ใช่แน่นอนเป็นความผิดเป็นความบาปที่นางคนนี้ผู้หญิงคนนี้พยายามบอกว่าก็ไม่มีตั้ง 5-6 คนแล้วก็ไม่ได้อยู่ด้วยกันเป็นตัวเป็นตนก็แสดงว่าไม่มีสามีอย่างนี้ก็ได้ใช่ไหมคุณผู้ฟังครับนี่คือมนุษย์เราจะเป็นผมไม่ได้หมายความว่าถูกต้องหรือดีหรือเห็นด้วยนะครับแต่ผมกำลังบอกว่าเรามักจะกลบเกลื่อนให้ สิ่งที่มันไม่ดีเนี่ยให้มันดู เทาๆให้มันดูเป็นสิ่งที่ไม่เป็นไรหน้าอะไรแบบนี้นะครับยกตัวอย่างให้เราทราบดังนั้นขอให้พระคำของพระเจ้าที่เราได้ยินได้ฟังบอกว่า สิ่งใดดีไม่ดีนั้นตอบสนองและเราจะต้องรู้ต้องตื่นตัวขึ้นมาทันทีนะครับอย่าให้ต้องถึงขนาดที่ต้องรับผลหรือการที่พระเยซูบอกว่าที่พวกเจ้าทำแบบนี้โมเสสทนไม่ได้จึงต้อง ทำเพราะว่าพวกเจ้ามีใจแข็งกระด้างเหมือนเรื่องการหย่าร้างใช่ไหมครับที่พระเยซูบอกนะครับว่าที่โมเสสยอมให้หย่ากันได้ก็เพราะว่าใจพวกเจ้าเนี่ยมันแข็งกระด้างพวกเจ้าทั้งหลายเนี่ยมันจิตใจดื้อด้านไม่ยอมเชื่อฟังเลยจำเป็นต้องยอมให้หย่าแต่ในพระบัญญัติในความหมายที่พระเจ้าบอกว่าความถูกต้องนั้นคือไม่มีใครที่อาจจะแยกคนสองคนสามีภรรยาออกจากกันได้นั่นเองนะครับคุณผู้ฟังครับที่ผมเล่ามายืดยาวนั้นก็หมายความว่าให้เรารู้ว่าพระคำของพระเจ้าจะต้องช่วยเราให้เราตื่นรู้ตอบสนองถ้าพระคำบอกว่าผิดก็คือผิดพระคำของพระเจ้าบอกว่าถูกก็คือถูกแม้ว่าเราจะบอกว่าไม่เป็นไรหน้าแต่มันไม่ใช่คุณผู้ฟังครับ วันนี้นะครับคุณผู้ฟังครับบทเตรียมใจสำหรับพระคำของพระเจ้าที่เราจะนำมาศึกษาด้วยกันในหนังสือบทภาวนาธรรมพลังประจำวันได้บอกว่าการควบคุมตนเองของท่านนั้นเป็นอย่างไร ท่านแน่ใจว่าท่านเดินกับพระเจ้าอย่างสม่ำเสมอหรือไม่ ให้ท่านใคร่ครวญถึงสิ่งเหล่านี้ท่าทีในชีวิตของท่านในการติดตามพระเจ้าแล้วอธิษฐานขอพระเจ้าหนุนใจท่านชูกำลังท่านให้ท่านมีกำลังในการก้าวเดินตามพระเจ้าอย่างถูกต้อง คุณผู้ฟังครับพระวจนะธรรมของพระเจ้าที่เราจะนำมาศึกษาด้วยกันวันนี้นะครับผมจะนำมาอ่านให้คุณผู้ฟังฟังในตอนนี้เลยครับอยู่ในพระธรรม1โครินธ์นะครับบทที่10เราจะอ่านกันตั้งแต่ข้อที่1ไปจนถึงข้อที่13นะครับพระธรรม1โครินธ์บทที่10ข้อ1ถึงข้อที่13มีเนื้อความดังต่อไปนี้ครับ การประพฤติของคนอิสราเอลเป็นเครื่องเตือนใจของคริสตจักร พี่น้องทั้งหลายยิ่งกว่านี้ข้าพเจ้าอยากให้ท่านทั้งหลายเข้าใจว่าบรรพบุรุษของเราทั้งสิ้นได้อยู่ใต้เมฆและได้ผ่านทะเลไปทุกคน ได้รับบัพติศมาในเมฆและในทะเลเข้าส่วนกับโมเสสทุกคน และได้รับประทานอาหารฝ่ายจิตวิญญาณอันเดียวกันทุกคน และได้ดื่มน้ำฝ่ายจิตวิญญาณอันเดียวกันทุกคน เพราะว่าเขาได้ดื่มน้ำซึ่งไหลออกมาจากศิลาฝ่ายจิตวิญญาณที่ติดตามเขามาศิลานั้นคือพระคริสต์ แต่ถึงกระนั้นก็ดี มีคนส่วนมากในพวกนั้นที่พระเจ้าไม่ทรงพอพระทัย เพราะว่าเขาล้มตายกันเกลื่อนกลาดในถิ่นทุรกันดาร แล้วเหตุการณ์เหล่านี้จึงเป็นเครื่องเตือนใจพวกเรา ไม่ให้เรามีใจโลภปรารถนาสิ่งที่ชั่วเหมือนเขาเหล่านั้น ท่านทั้งหลายอย่านับถือรูปเคารพเหมือนอย่างที่บางคนในพวกเขาได้กระทำตามที่มีเขียนไว้แล้วว่า ประชาชนก็นั่งลงกินและดื่มแล้วก็ลุกขึ้นเล่นสนุกกัน อย่าให้เรากระทำล่วงประเวณีเหมือนอย่างที่บางคนในพวกเขาได้กระทำ แล้วก็ล้มลงตายในวันเดียว 23,000 คน อย่าให้เราลองดีพระคริสต์เหมือนอย่างที่บางคนในพวกเขาได้กระทำ แล้วก็ต้องพินาศด้วยงูร้าย ท่านทั้งหลายอย่าบ่นเหมือนอย่างที่บางคนในพวกเขาได้บ่น แล้วก็ต้องพินาศด้วยองค์เพชฌฆาต แต่บรรดาเหตุการณ์เหล่านี้จึงได้บังเกิดแก่เขาเพื่อเป็นตัวอย่าง และได้บันทึกไว้เพื่อเตือนสติเราทั้งหลายผู้ซึ่งกำลังอยู่ในกาลสุดปลายของแผ่นดินโลก เหตุฉะนั้นคนที่คิดว่าตัวเองมั่นคงดีแล้วก็จงระวังให้ดีกลัวว่าจะล้มลง ไม่มีการทดลองใดๆเกิดขึ้นกับท่านนอกเหนือจากการทดลองซึ่งเคยเกิดกับมนุษย์ทั้งหลาย แต่พระเจ้าทรงสัตย์ซื่อพระองค์จะไม่ส่งให้ท่านต้องถูกทดลองเกินกว่าที่ท่านจะทนได้ แต่เมื่อท่านถูกทดลองนั้นพระองค์จะทรงโปรดให้ท่านมีทางที่จะหลีกเลี่ยงได้ด้วยเพื่อท่านจะมีกำลังทนได้ คุณผู้ฟังครับและในโอกาสนี้นะครับผมจะนำ บทสำรวจและใคร่ครวญจากหนังสือบทภาวนาธรรมพลังประจำวันมาแบ่งปันให้คุณผู้ฟังฟังด้วยกันนะครับซึ่งมีใจความว่า ในบทนี้อาจารย์เปาโลอธิบายเพิ่มเติมในประเด็นที่เขากล่าวถึงจากบทที่ 9 ที่ผ่านมานั้น อาจารย์เปาโลกำลังสอนเพิ่มเติมในเรื่องการรู้จักควบคุมตนเองของคริสเตียนหนุนใจให้ผู้เชื่อชาวโครินธ์ได้เรียนรู้จากประชากรอิสราเอลในยุคสมัยของโมเสสนะครับซึ่งนั่นเป็นบรรพบุรุษแห่งความเชื่อของพวกเขา เขาได้เห็นพระเจ้าทรงทำการต่างๆที่ยิ่งใหญ่ ทรงปลดปล่อยพวกเขาออกมาจากการเป็นทาสในอียิปต์ แต่ประชากรเหล่านี้ซึ่ง ถึงจะได้รับพระพรมากล้น เป็นเครื่องเตือนสติชาวโครินธ์ไม่ให้ทำอย่างที่พวกเขาเคยทำใช่หรือไม่ ความผิดพลาดอยู่ตรงไหน คุณผู้ฟังครับก็พวกเขาได้ตัดสินใจอย่างโง่เขลาในถิ่นทุรกันดารคือพวกเขาได้หันไปนมัสการวัวทองคำที่สร้างขึ้นมาด้วยมือของเขาเองหันทิ้งพระเจ้าไปนมัสการรูปเคารพนั้น แล้วส่วนพวกผู้ชายในท่ามกลางพวกเขาก็ไปล่วงประเวณีกับชาวโมอับ และมีส่วนในการถวายเครื่องบูชาแก่พระต่างชาติด้วยนะครับซึ่งเราสามารถย้อนไปดูใน พระธรรมกันดารวิถีบทที่ 25 นะครับ แน่นอนว่านี่เป็นเหมือนกับพวกเขากำลังลองใจทดสอบความอดทนของพระเจ้าโดยการไปบ่นต่อว่าตำหนิโมเสสอีกนะครับ แต่ละครั้งที่พวกเขาได้ทำความผิดต่อพระเจ้านั้นผลร้ายผลเสียหายเกิดขึ้นในพระคัมภีร์บอกว่ามีคนต้องล้มตายไปจำนวนมาก คุณผู้ฟังครับแม้ว่าพวกเขาได้รับการช่วยเหลือให้ออกมาจากพ้นจากมือของอียิปต์แล้วแต่เขาก็ยังคงใช้ชีวิตเหมือนกับเป็นคนของอียิปต์เช่นเดิมนะครับ คุณผู้ฟังครับ เป็นการง่ายที่ผู้เชื่อกลุ่มที่อาจารย์เปาโลกำลังเขียนจดหมายไปหาเขานี้นะครับที่เขาจะใช้ชีวิตตามแบบวัฒนธรรมของเมืองโครินธ์ที่กำลังเจริญรุ่งเรืองไม่มีเหมือนเป็นเมืองที่ไม่หลับนะครับเป็นเมืองที่เต็มไปด้วยความผิดความบาปนั้นคือพวกเขาอาจจะพึ่งพาตัวเองโดยไม่ต้องการความช่วยเหลือจากใครไม่ต้องการความช่วยเหลือจากพระเจ้าด้วยซ้ำไป และอวดอ้างตัวเองว่าเขาสามารถทำได้เขาเก่งเขาสามารถมีชีวิตที่ดีได้แทนที่จะหันไปยึดเหนี่ยวเอาองค์พระเยซูคริสต์ไว้ให้มั่นคงในชีวิตของเขาแต่เขากลับปฏิเสธพระเจ้าหันหลังให้กับพระเจ้านะครับ ดังนั้นอาจารย์เปาโลได้จึงเรียกร้องให้พวกเขาได้รับคำเตือนที่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจากประวัติศาสตร์ของบรรพบุรุษชาวอิสราเอลของพวกเขาและเพ่งดูที่องค์พระผู้เป็นเจ้าเพื่อจะป้องกันไม่ให้พวกเขาต้องยอมแพ้หรือต้องล้มเลิกชีวิตในการติดตามพระเจ้าและผลร้ายจะเกิดขึ้นกับพวกเขาเหมือนกับเหตุการณ์ร้ายที่เกิดขึ้นกับคนอิสราเอลทุกครั้งที่เขาปฏิเสธพระเจ้าหันไปหารูปเคารพไปกระทำในสิ่งที่ไม่ดีไม่งามนั้นก็มีคนล้มตายเป็นจำนวนมาก คุณผู้ฟังครับภาพเปรียบเทียบของการที่มีคนจำนวนมากต้องล้มตายในถิ่นทุรกันดารเพราะหันหลังให้กับพระเจ้านั้นเราสามารถเปรียบเทียบได้ดังนี้ว่าความผิดพลาดความผิดบาปที่เกิดขึ้นถ้าเราหันหนีจากพระเจ้านั้นอาจจะไม่ได้ทำให้เราต้องล้มตายชักดิ้นชักงอแล้วเสียชีวิตจากไปในทันทีทันใดที่เราหันหลังปฏิเสธพระเจ้า แต่ความตายในที่นี้กำลังหมายถึงชีวิตที่กำลังย่ำแย่ชีวิตที่กำลังตกต่ำและอนาคตที่จะมืดมนและเราจะสิ้นหวังในการที่จะมีโอกาสได้อยู่ในแผ่นดินของพระเจ้าเมื่อพระองค์เสด็จกลับมาเมื่อนั้นพระองค์จะพิพากษาและพระองค์จะแยกแพะออกจากแกะ แน่นอนนั้นหมายถึงว่าพระองค์จะแยกผู้ชอบธรรมที่เชื่อพระองค์ยึดมั่นในพระองค์ไว้อีกกลุ่มหนึ่งเป็นประชากรของพระเจ้า ที่พระคัมภีร์บอกว่าเขาจะนั่งลงพิพากษาร่วมกับพระองค์และอีกกลุ่มหนึ่งนั้นที่ปฏิเสธพระเจ้าหันหลังให้กับพระเจ้าเขาจะต้องถูกโยนลงไปในบึงไฟที่ไม่มีวันดับเหมือนกับนายของมันคือซาตานและสมุนของมันนั่นเองครับ เอาละครับคุณผู้ฟังครับมาถึงตรงนี้นะครับผมจะขอนำรายการอำลาจากคุณผู้ฟังไปก่อนนะครับด้วยเวลาเพียงเท่านี้ขอพระเจ้าสถิตอยู่และอวยพระพรเสริมกำลังคุณผู้ฟังทุกท่านจนกว่าเราจะกลับมาพบกันใหม่ในตอนต่อๆไปนะครับสวัสดีครับ
สักวันหนึ่งซึ่งเราจะต้องไป พ้นไกลจากภัยพายุแรงพัด หากอยู่ในอ่าวที่เงียบสงัด ไม่มีคลื่นซัดพายุแรงร้ายวันหนึ่งซึ่งเป็น วันความสุขเลิศวันพบพระผู้ ประเสริฐเมืองฟ้า วันหนึ่งคงพ้น เศร้าโศกุรา วันสุขหันษาพบพักพระเจ้า ข้าเชื่อวางใจว่าข้าได้ไป อยู่ในเวียงแก้วคือเมืองสวรรค์ ที่นั้นพระเยซูเป็นราชัน นิรันดร์สรรเสริญฮาเลลูยา วันหนึ่งซึ่งเป็น วันความสุขเลิศวันพบพระผู้ ประเสริฐเมืองฟ้า วันหนึ่งคงพ้น เศร้าโศกุรา วันสุขหันษาพบพักพระเจ้า สักวันพระเยซูเสด็จมา รับพาเราที่เป็นบุตรพระองค์ จงเตรียมจิตใจเราให้มั่นคง เมื่อพระองค์เจ้าเสด็จกลับมา วันหนึ่งซึ่งเป็น วันความสุขเลิศวันพบพระผู้ ประเสริฐเมือง ฟ้า วันหนึ่งคงพ้น สาวโสกุรา วันสุขหันษาพบพระพระเจ้า สมุทะเบียนจะเปิดสักวัน โดยพรันพระองค์ทรงพิพากษา พระองค์ทรงรอกเรียงชื่อบุตรา แล้วข้าตอบว่าข้าเจ้าอยู่นี้วันหนึ่งซึ่งเป็น วันความสุขเลิศวันพบพระผู้ ประเสริฐเมืองฟ้า วันหนึ่งคงพ้น เศร้าโศกุรา วันสุขหันษาพบพระพระเจ้า